สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้แพทสิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินตำกุ้งพี่น้องจ้าลวกกุ้งเด้งๆเลยพี่น้องจ้าจังสีเลยจ้าพี่น้อง ปุ่นนะพี่น้องจ้าผักแพทกะสิมีซ้ำพี่น้องที่นี่ล่ะสลัดแล้วก็ผักกาดขาวพี่น้อง มาเด้อจ้าเบิดสุขุสุคนเนาะจ้ามากินน้ำแพทพี่น้องจ้าเว้ย ผักเกษตรก็เก็บเอาอยู่น้ำแถวนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องความเด้ง ตัวบักใหญ่เลย ผักกะปลูกแพทปลูกเอาแล้วพี่น้องจ๋า เฮ็ดนานปลูกเอาเลยพี่น้องอีกประมาณเดือนนึงได้กินแล้ว แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาเถอะ กุ้งมึงดู ลวกเอาได้พี่น้องมื้อนี้กุ้ง ลวกแบบเด้งๆอะนะพี่น้อง ซุมื้อนี้เฮ็ดงานแข่งเวลาพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวค่ำแป๊บเดียวมืด แป๊บเดียวสิข้ามปีแล้ว มื้อนี้เอาอีโซกไปขังไว้กับพวก เบลล่าพี่น้อง แมวเลย บ่แม่นคน สุดยอดแซ่บ ตื่นแพทก็ตื่นเช้าเช้าเดี๋ยวนี้พี่น้อง 8 โมง 9 โมงตื่นแล้ว แต่ละเดือนนี้บ่ได้ตื่นเช้าปานนี้เด้อ แล้วก็ นอนก็บ่ได้นอนดึกพี่น้องก็สิว่า เต็มปากเต็มคำ ผักนี่เป็นที่อันที่ว่าเรามักกินที่สุดเลยพี่น้อง อันนี้ของผัดแพงแพง ผู้ใดมีพื้นที่หลายๆปลูกกินโลดพี่น้องจ้า แพทนี่ คันถ้ามีพื้นที่หลายๆเนี่ย อยากปลูกทุกผักพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ ปลูกผักอันใดก็ได้ยอมเอาพี่น้อง บัดเฮาแบบ กินข้าวคาบใดก็ต้องมีผักนะพี่น้อง ถ้าบ่มีผักบัดบ่แซ่บ แม่นบ่พี่น้อง ถ้ามีผักกินกับหยังก็แซ่บเบิด เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้อง เบิ่ง กุ้งเด้งๆ กุ้งสะอื้นตัวเพิ่นว่านี่ แต่ว่าแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง สุดยอด บ่ไหวพี่น้อง เผ็ดแฮง เรื่องแซ่บแล้วแม่นสุดยอดอยู่นี่เลยพี่น้องจ้า ตำกุ้ง เด้งใส่ข้าวปุ้น คักแฮง แซ่บหลาย แต่ว่าก็เผ็ดพี่น้อง กันไว้เด้นี่พี่น้องจ้า เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ป้าก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า